ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับ เป็นที่ที่ ติดกับลำธารของ น้ำตก ตำบลชะอมเนี่ยก็มีน้ำตกหลายสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องยางแดง น้ำตกถ้ำเต่า น้ำตก โกรอีดก หน้าฝนเนี่ยก็จะเป็น หน้าท่องเที่ยว ทางด้านธรรมชาติสำหรับใครที่ชอบนะครับ เพราะว่า เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาจอดรถเพื่อรอ ขึ้นไปเที่ยวน้ำตกโกรกอีดก การขึ้นไปเที่ยวน้ำตกโกรกอีดกเนี่ย ก็จะต้องเดินทางไปกับไปสี่กับสี่นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่นำพาไป แต่บรรยากาศของข้างบน น้ำตกโกรกอีดกนะครับ ก็สวยมาก เป็นที่ดินที่อยู่ ใจกลางเลยนะครับ เป็นใจกลางของแหล่งท่องเที่ยวของตำบลชะอม ใกล้ ลานกางเต็นท์ ร้านอาหาร และร้านกาแฟสวยๆมากมายนะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของแปลงที่ดิน ส่วนในแปลงที่ดินฝั่งนี้ก็จะเป็น โฉนดคุดแดงนะครับ เนื้อที่ตามโฉนดประมาณโดยประมาณสองงานกว่าๆนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ส่วนเกินนะครับที่ออก เอ่อติดกับลำธารน้ำตก ตัวอาคารเนี่ยจะแบ่งเป็นสองอาคารนะครับ อาคารด้านซ้ายมือเนี่ยที่เราเห็นก็คือเป็นอาคารสองชั้นนะครับ ชั้นละสี่ห้อง ด้านล่างสี่ ด้านบนสี่ รวมทั้งหมดก็แปดห้องนะครับ ส่วนอาคารใหญ่ทางด้านขวามือ เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ อ่า private นะครับ อ่า จะมาเป็นแบบครอบครัวกวนกรุ๊ปเพื่อนก็ได้นะครับ ในตัวที่ดินเนี่ยครับก็จะมีสองอาคารนะอย่างที่เห็นนะครับ ส่วนกลางเนี่ยก็จะเป็นส่วนของสวนนะครับ ก็คือจะใช้ร่วมกัน ซึ่งติดกับลำธารของน้ำตก เดินลงมาหน่อยนึงก็คือเล่นเล่นน้ำได้เลยนะครับ สนใจนะครับนัดดูที่ดินนะครับ เป็นที่ดินพร้อมอาคารเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม K Interest ครับ สวัสดีครับ